เคยได้ยินไหมครับว่ารถจอดเกียร์ N นานๆทำให้แบตหมดไวจริงหรือ ต้องบอกว่าจริงนะครับ แต่ว่าในเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะครับ รถในยุคแรกๆนะครับ ที่เป็นแบบว่าตัวเก่าหน่อยเนี่ย เวลาที่เราแบบว่าดับรถเนี่ย ระบบไฟฟ้าเนี่ยจะถูกตัดออกทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นพวกนี้เราจะไม่ต้องมาซีเรียสในในส่วนของตรงนี้ได้ ทีนี้ถัดมาจะเป็นรถในยุคที่แบบว่ากลางค่อนข้างใหม่ ก่อนที่เป็นแบบว่ายุคใหม่ณปัจจุบันเนี่ย พวกนี้มันจะยังมีการปล่อยกระแสไฟอยู่ในระหว่างที่เราดับรถไปแล้ว อันนี้คือในยุคที่แบบกลางค่อนข้างใหม่ ยังมีการปล่อยกระแสไฟฟ้า เพื่อในระบบการทำงานของตัวรถในบางจุดอยู่นะครับ ทีนี้คือในตัวที่เป็นยุคใหม่เลย เจนใหม่แล้วแบบณช่วงปัจจุบันแล้วที่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาซะส่วนใหญ่แล้ว พวกนี้เวลาที่เราดับรถ ลงไปแล้วเนี่ย มันจะยังมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ทำงานได้อยู่อีกประมาณสักหนึ่งหรือสองนาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตัดไปนะครับ อย่างในรถยุคใหม่เนี่ยให้เราสังเกตจากตัวกล้องติดหน้ารถก็ได้ครับ ที่แบบว่าพอเราดับรถไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีช่วงสักพักหนึ่งที่กล้องจะยังทำงานอยู่แล้วอีกสักพักหลังจากนั้นเนี่ยกล้องจะมีการตัดไปหลังจากที่เราดับรถแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นในลักษณะของแบบรถยุคใหม่แล้วก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ครับผม เช่นกลุ่มรถที่ต้องการระบบไฟฟ้าที่ไปเลี้ยงระบบชุดเกียร์นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่เกียร์ P เนาะไฟเนี่ยจะถูกตัดทั้งหมด แต่ว่าเกียร์ชุดนั้นเนี่ยอาจจะใช้ระบบไฟฟ้าในการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์อยู่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเกียร์เนี่ยยังอยู่ในตำแหน่ง N รถเนี่ยจะเข้าใจว่าคุณกำลังใช้งานรถอยู่นะครับ แต่ว่ารถที่ จอดเกียร์ N นานๆนะครับแล้วแบตจะหมดในไทยเนี่ย จริงๆแล้วจำนวนเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยน้อยมากๆเต็มที่เนี่ยไม่ถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ สองถึงสาม วันนะครับ บางคันก็เป็นอาทิตย์เลย แล้วแต่ปริมาณไฟที่รถจะดึงมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้นะครับ ไม่ต้องห่วง โอเคครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงจะคลายสงสัยในส่วนสำหรับประเด็นในของวันนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ใน อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นเดียวกัน แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับของรถยนต์ไฮบริดนะครับ เพราะว่าสำหรับรถยนต์ไฮบริดแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามทุกๆช่องทางของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ได้เลยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆกันนะครับ ในส่วนของสำหรับวันนี้นะครับ ผมนัท วันทูออโต้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ